โย จงขอบคุณตัวเองในทุกๆวันนะที่เราสามารถฝ่าฟันมาจนถึงวันนี้ได้ วันนี้ยังมีลมหายใจอยู่มันคือวันที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้ว ไม่มีก็จงค่อยๆหา ปัญหาก็ค่อยๆลงมือแก้ หัวใจไม่เป็นไรถ้าไม่มีใครดูแล รักแท้มีแค่เราต้องดูแลตัวเอง คนทุกคน ทุกคนล้วนเป็นทางผ่านสำหรับชีวิตของเราเสมอ อย่ายึดติดใครเลยโยม เพราะสิ่งใดยึดติด ก็ยิ่งนำมาซึ่งความทุกข์ มองทุกวันให้เป็นวันที่ดี มีคนรักก็ดี ไม่มีคนรักก็ดี มีปัญหาก็ดี ไม่มีปัญหาก็ดี ตั้งสติให้ได้ ปัญหาทุกอย่างจะผ่านพ้นไป จำไว้ว่าเราเก่งเสมอคุณโยม ถ้าไม่เก่งจริงนะเกิดเป็นคนไม่ได้หรอก ขอเพียงอย่างเดียวอย่ายอมแพ้นะ ชีวิตหนึ่งไม่ยาวนัก อย่าเสียเวลาไปกับความคับแค้นชิงชังโกรธเคืองหรือว่ากล่าวโทษคนในครอบครัวคุณโยม แม้เราจะใช้เงินเนี่ยซื้อสิ่งต่างๆมาได้ แต่ก็ใช่ว่าจะสามารถซื้อทุกสิ่งได้โยม ต่อให้มีเงินมากมายเท่าไหร่ ก็ไม่อาจจะซื้อพ่อแม่พี่น้องลูกหลานกลับคืนมาได้ รักคนในครอบครัวให้มาก เพราะเมื่อหมดเวลาแล้วเนี่ยมันซ่อมใหม่หรือว่าหาซื้อมาทดแทนกันไม่ได้คุณโยม ดังนั้น อยากจะเห็นธาตุแท้ของคนเนี่ยอย่าดูตอนที่เรามีนะ ให้เราดูตอนที่ลำบาก ใครมีน้ำใจใครหยิบยื่นมือมาช่วย ใครยื่นมือมาช่วย ใครอยู่ข้างๆก็ให้กำลังใจ เพื่อนร่วมโลกมีเป็นล้านคุณโยมแต่เพื่อนที่แท้จริงที่จริงใจนะหาไม่ได้ง่ายเลย ยิ่งโตขึ้น เราก็จะมีเพื่อนน้อยลง ส่วนมากก็จะเป็นแค่คนที่มันผ่านเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ฉาบฉวย หรือผ่านมาเพื่อสอนบทเรียนบางอย่างให้แก่เราเท่านั้น แต่ประสบการณ์จากคนไม่จริงใจเนี่ย ก็ทำให้เราฉลาดขึ้นระมัดระวังตัวมากขึ้น ไม่โลกสวย ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ และวันหนึ่งเราก็จะหนักได้ว่า เพื่อนเลวเหมือนงูพิษ มิตรเทียมซื่อสัตย์น้อยกว่าหมาไม่มีเจริญกว่าดังนั้นอย่าเสียดายนะโลกสวยเกินไปมันอยู่ยากคุณโยม ในสังคมที่เงินสำคัญกว่ามิตรภาพ คนจริงใจกลายเป็นคนโง่ คนฉับฉวยโอกาสกลายเป็นคนฉลาดซะอย่างนั้น เป็นคนดีก็ดีคุณโยม แต่โยมต้องดีให้ถูกที่ถูกเวลาถูกคนด้วย ดีให้ถูกคนคุณโยมและเป็นคนดี ก็ต้องเป็นคนดีที่ชัดเจนกล้าพูดในสิ่งที่ควรพูด กล้าปกป้องตัวเองเวลาที่โดนเอารัดเอาเปรียบ กล้าปฏิเสธถ้ารู้สึกว่ามันไม่แฟร์ เลือกดีกับคนที่ควรดี ทุกอย่างต้องมีขอบเขตบนความสบายใจ จำไว้อยู่ให้ใจกับคนที่จริงใจกับเราก็พอ ไม่ต้องโลกสวยไม่ต้องกลัวใครไม่คบคุณโยมถ้าหาความจริงใจจากใครไม่ได้ก็ไม่ต้องคบสบายใจที่สุดคุณโยม ที่สำคัญคือมองคนให้ขาดและตัดคนให้เป็นนั่นเองเจริญพร